รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากมากเลยนะคะ
ความพิเศษของเขาเนี่ยถือว่าพิเศษมากๆเลย ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ อุปกรณ์ออปชั่นถือว่าครบเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่บอล
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราอีกสองคนเช่นเคยค่ะ นุกนิสสันค่ะ และพี่
มานะนิสสันซันชายครับ
ค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะพาทุกคนมาชม Nissan Kicks e-Power ค่ะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายากมากเลยนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นไหนคะพี่บอล
รุ่นนี้เป็น Kicks e-Power นะครับ รุ่น E นะครับ รุ่นนี้เราไม่ค่อยได้เห็นกันเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งความพิเศษของเขาเนี่ยถือว่าพิเศษมากๆเลย
พิเศษตรงไหนบ้างคะพี่บอล
อ่าอย่างแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของราคาครับ
ค่ะ
ราคา Kicks รุ่นนี้ครับ ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเองนะครับ อุปกรณ์ออปชันถือว่าครบเลยนะครับ ก่อนอื่นมาพูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนนะครับ
ค่ะ
Kicks e-Power คันนี้นะครับ เครื่องยนต์นะครับ ไม่มีหน้าที่ใดๆในการขับเคลื่อนเลยครับ มีหน้าที่ในการปั่นไฟอย่างเดียวนะครับ ไปให้ที่มอเตอร์ไฟฟ้าระบบ e-Power ครับ ก็จะมีหน้าที่ในการแปลงกระแสไฟก็คือเป็นอินเวอร์เตอร์นะครับ เข้าสู่แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับ ซึ่งคันนี้ถ้าเกิดเทียบแรงม้าแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับ
พูดง่ายๆว่ารถคันนี้ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับแรงบิดจะได้ถึง
นะคะ
สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเลยนะครับ
ค่ะ
อ่า ใช่ถือว่าดีมากๆเลย โอเคครับ
ค่ะ
งั้นเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ถ้าไงลองพี่นก
ได้ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ถึงจะเป็นรุ่น E นะคะ รถเราก็ยังมีเตือนการชนแล้วก็เบรกด้านหน้าค่ะ โดยตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่โลโก้ด้านหน้านะคะ ไฟของเขาก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งคันเลยค่ะ Kicks รุ่น E ตัวนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกนะคะค่ะ เรามาดูที่ยางของเขากันค่ะ พี่บอลคะยางรุ่นนี้อะค่ะ เป็นยางรุ่นเดียวกันกับที่อยู่ใน Kicks ตัว V วี แอล แล้วก็ Autech ด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ก็คือเป็นยาง Continental นะครับ ล้อจะเป็นขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับ ลูกค้าได้แบบนี้เลย
เท่ากันทุกรุ่นเลยตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะคะ
ถูกต้องครับ ใช่แล้ว
เขาจะราคาเบาๆนะคะ ออปชันที่ได้มาก็ไม่เบาเท่ากับราคาของเขาค่ะ ตัวกระจกมองด้านข้างก็ไฟจะเป็นไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ค่ะ ตัวรุ่น E ค่ะจะมีความแตกต่างจากรุ่น V แล้วก็ วี แอล นิดนึงนะคะ ก็คือตรงด้านข้างของเขาค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำล้วน ซึ่งรุ่น V รุ่น วี แอล แล้วก็ Autech อะค่ะ ก็จะมีสีเงินด้านข้างมาด้วยนะคะ ส่วนประตูด้านข้างค่ะ ก็ยังเป็นกุญแจแบบ Intelligent Key เหมือนเดิมค่ะ เราไม่ตัดออปชันตรงนี้นะคะ ลูกค้ายังได้เหมือนเดิมค่ะ ในราคาแค่นี้นะคะ เรามาดูด้านหลังต่อกันเลยค่ะ ไฟท้ายของตัว E นะคะ ไฟท้ายของเขาจะเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น E หรือรุ่นไหน เรายังมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ถึง สี่ จุดด้วยกันเลยค่ะ ด้านบนของเขาค่ะ ตัวหลังคาด้านบนเรายังได้เสาอากาศแบบครีบฉลามเหมือนทุกรุ่นเลยนะคะ ในส่วนของไฟของเขาค่ะ ไฟของเขาจะเป็นเหมือนรุ่น V
ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของภายในนะครับพี่นุกภายในนะครับก็ประกอบด้วยนะแผงประตูข้างนะครับ
ค่ะ
จะเป็นวัสดุนะครับ เป็นแบบบุนุ่ม
ค่ะ จับจับดูเป็นผ้า
อ่านะครับ ใช่ครับเป็นผ้าสักหลาดนะครับบุนุ่ม
ค่ะ แบบบุนุ่ม
อ่าให้เราเลย
นะคะแล้วก็ตัวเบาะค่ะ
นะครับ เบาะก็จะเป็นลักษณะของเอ่อ เป็นเบาะผ้านะครับกำมะหยี่นะครับ
เบาะผ้า กำมะหยี่แต่ไม่แต่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเดินด้ายสีน้ำเงินด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ แล้วที่สำคัญนะครับในรุ่นนี้
ค่ะ ค่ะ
ความพิเศษของเขานะครับ ในเรื่องของความปลอดภัยก็คือในเรื่องของถุงลมนะครับ ลูกค้าได้หกลูกเหมือนกันนะ
ค่ะ
ไม่แตกต่างจากรุ่น V หรือ วี แอลเลยอ่านะครับ
อื ม
ไม่แตกต่างกันเลย เรามาดูในเรื่องของเอ่อภายในนะครับ ภายในเนี่ยถ้าเทียบแล้วเนี่ยก็จะเหมือนรุ่น V ทุกอย่างเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของหน้าจอนะครับ ลูกค้าจะได้หน้าจอแบบ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ การแสดงผลนะครับ ได้เหมือนรุ่น V นะครับ แล้วก็ วี แอล แล้วก็รุ่นท็อปนะครับ แล้วก็ในเรื่องของเอ่อพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นแบบ มัลติฟังก์ชันนะครับ ซึ่งทางด้านซ้ายนะครับ ก็เป็นในเรื่องของการควบคุมของระบบเครื่องเสียงนะครับ แล้วก็เป็นระบบการควบคุมของหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ มีให้เหมือนในรุ่น V แล้วก็ วี แอล นะครับ เช่นเดียวกัน นะครับ ส่วนทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อระบบ Cruise Control นะครับ ก็คือเป็นระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินะครับ อันนี้ลูกค้าสามารถตั้งได้แต่ความเร็วที่ สี่สิบ นะครับ แต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ จะแตกต่าง กับรุ่น วี แอล แล้วก็ Autech ก็คือตรงที่ว่าใน สอง รุ่นนั้นก็จะมีระบบเทคโนโลยีของ ไอ ซี ซี ก็คือเป็น Intelligent Cruise Control นะครับ ซึ่งแตกต่างกันเพียงแค่นี้เองนะครับ
ค่ะ
ระบบของเอ่อ
เครื่องเสียง
เครื่องเสียงนะครับ
เครื่องเสียงตัวนี้เราก็ฟังเพลงโดยการต่อบลูทูธ
ใช้ต่อผ่านบลูทูธได้ด้วยนะครับ
ค่ะแล้วก็ต่อเอ่อโทรศัพท์ speakerphone ใช่ไหม
ได้เลยครับ ก็คือเนี่ยครับอ่าได้เหมือนกันเลยนะครับถือว่า
อ่าตรงนี้นะคะ ก็คือ option ก็
ถือว่าดีมากๆเลยนะครับ ระบบแอร์นะครับ ก็คือเหมือนรุ่น V นะครับ แล้วก็แล้วก็
ค่ะ
วี แอล เลยนะครับ ไม่แตกต่างกัน
ค่ะ มีช่องจ่ายไฟ
มีช่องจ่ายไฟ ยู เอสบี
ยูเอสบี
เหมือนกัน
เอยู
นะครับ
เอ็กซ์ ระบบเบรก
นะครับ ก็คือมีทั้งเบรกมือไฟฟ้านะครับ
ค่ะ
มีระบบออโต้โฮนะครับ
โอ้โหเหมือนกันค่ะ
เหมือนกัน นะครับ ระบบในเรื่อง
ระบบการขับขี่
ก็เหมือนกับรุ่น V แล้วก็ วี แอล นะครับ ก็คือมีระบบ Drive Mode นะครับนะครับ มีเหมือนกัน มีระบบ อี วี นะครับนะครับ การใช้งานเหมือนกันเลย ใช่ครับ
ค่ะ กุญแจคะพี่บอลกุญแจ
กุญแจก็เป็นอัจฉริยะนะครับ มีให้นะ
สองแคปซูล
ใช่ครับ มีให้สองชุดเลยนะครับ ถือว่าดีมากๆเลยนะครับพี่นุ๊ก นะครับ
คอนโซลก็ดู
คอนโซลก็เป็น
หรูหรา
นะครับ เป็นวัสดุบุนุ่มนะครับอ่า ไม่ได้เป็น ลักษณะของพลาสติกนะครับ เป็นบุนุ่มนะครับ แล้วก็เดินตะเข็บด้ายสีขาวนะครับ นะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ
อ๋อ ค่ะ แล้วระบบความปลอดภัยของเขาอะคะ
ระบบความปลอดภัยของเขานะครับ ในรุ่นนี้นะครับ ก็คือมีระบบนะครับ ในเรื่องของ เตือนการชนด้านหน้าด้วยนะ
ค่ะ
ใช่ครับอ่านี่ครับระบบช่วยผู้ขับขี่นะครับนี่ครับเห็นไหมครับ มีไม่ได้แตกต่างจากรุ่น V หรือ วี แอล เลยนะครับในรุ่นนี้มีให้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ความพิเศษของเขาอีกอย่างก็คือในเรื่องของถุงลมครับ ถุงลมในรุ่นนี้ลูกค้าก็ได้หกลูกเหมือนรุ่น V และ วี แอล นะครับ
ค่ะ
ถือว่าเยี่ยมมากๆเลย
รุ่นเนี้ยออปชั่นเขาไม่ได้ ไม่ได้หายไปเยอะเนาะ
ใช่ครับถ้าเทียบกับในในในรุ่นอื่นๆนะครับก็ถือว่าครบ นะครับ
ถ้าถามว่าความคุ้มค่ารถไฟฟ้า เจ็ดแสน
ห้าหมื่นเก้าพัน
ห้าหมื่นเก้าพัน
ถือว่าเยี่ยมครับ คุ้มค่า
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับ Nissan Kicks e-Power รุ่น E ราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คุ้มค่ามากเลยนะคะพี่บอล
ใช่ครับแล้วก็รถมีให้เลือกสามสีนะครับก็คือมีขาวมุกดำบรอนเงินนะครับ
ค่ะส่วนขามุกจะต้องเพิ่มตังค์อีก หนึ่งหมื่น บาท ลูกค้าท่านใดสนใจ Nissan Kicks หรือว่ารถนิสสันทุกรุ่นนะคะ สามารถติดต่อพวกเราทั้งสองคนมาได้เลยค่ะ
ยินดีนะครับให้คำปรึกษาและคำแนะนำกับลูกค้าทุกท่านหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับกับลูกค้าทุกท่าน ติดตามพวกผมสองคนนะครับมานะนิสสันซันชัยแล้วก็พี่นุกด้วยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากๆเลยครับ สวัสดีครับ